หลุดจองอีกแล้วครับ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากในงบไม่ถึง 4 แสนนะ Honda HR-V 1.8 S ปี 15 สีขาวมุกนะ คันนี้ราคาพิเศษ 359,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 6,800 บาทครับ ได้พร้อมล้อแม็กเดิมขอบ 17 นิ้วนะฮะ ยาง Yokohama ปี 2024 นะฮะใหม่ทั้งชุดเลยนะครับสำหรับภายในครับ นี่สวยเลยครับผม นี่ครับ เดิมๆโรงงานครับ เบาะกว้างขวางครับ เบาะผ้าสีดำสภาพสวย มาพร้อมกุญแจ Smart Entry ปุ่ม Push Start แอร์ออโต้แบบดิจิตอล เบรกมือไฟฟ้า Brake Hold มีให้ครบแล้วนะครับ ฟังก์ชันครบสุดในราคาที่จับต้องได้นะครับผม ห้องโดยสารด้านหลังกว้างขวางนะพับเบาะได้แบบ 60-40 ด้วยนะครับผม รถสวยพร้อมใช้หลุดจองแบบนี้มีคันเดียวเท่านั้น ใครสนใจอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมว่าคันนี้สวยและคุ้มขนาดไหน ไปดูรีวิวในคลิปเต็มให้จบนะครับ สวัสดีครับ ผมบอยเพชรยนต์ครับ วันนี้จะพามาชมรถที่เพิ่งหลุดจองมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ คันนี้คือ Honda HR-V นะครับ รุ่น 1.8S ปี 2015 สีขาวนะฮะ คันนี้ราคาถือว่าดีมากๆครับ 359,000 บาทเท่านั้นครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น เดือนละประมาณ 6,800 บาทนะฮะ ได้รถครอสโอเวอร์ที่ขับดีสุดในคลาสนะครับ ช่วงล่างแน่นครับ ภายในกว้างขวางนะ ขับในเมืองก็คล่อง เดินทางไกลก็สบาย เลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 120,000 กิโลเมตรนะ ถ้าเทียบกับตัวปีแล้ว ถือว่าวิ่งไม่ได้เยอะเลยนะ ถือว่าวิ่งน้อยด้วยซ้ำไปสำหรับตัว HR-V คันนี้นะครับผมสำหรับตัวด้านหน้านะ ดีไซน์สปอร์ตตามสไตล์ของ Honda เลยนะครับ นี่ครับสภาพสวยๆกระจังหน้านะครับ เป็นสีดำนะครับ Piano Black หรูหราทันสมัยนะครับ ไฟหน้าฮาโลเจนครับ สภาพยังใสยังสวย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆเลยนะครับ คันนี้ก็เป็นสีขาวเดิมทั้งคันรถยังสวยนะฮะ สวยเดิมทั้งคันแน่นอนครับ สภาพโคมไฟฝั่งนี้ก็สวยใสสมบูรณ์เช่นเดียวกัน ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะครับ ดูครับเส้นสายต่างๆ ยังคมสวยชัดเหมือนเดิมนะครับผม ฝากระโปรงเส้นสายเรียมสันยังคมสวยชัด ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มใดๆมานะครับผม มาต่อในส่วนของตัวด้านข้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะได้พร้อมล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ 17 นิ้วนะครับ สภาพสวยงามมากตัวล้อเนี่ยดีไซน์สปอร์ตแบบนี้นะฮะ ไม่มีรอยเบียดใดๆมาเลยนะครับผม แล้วก็ใส่ยาง Yokohama มาให้นะฮะ นี่ครับยาง Yokohama ได้ยางปี 2024 ทั้ง 4 เส้นด้วยนะครับ ยางใหม่ใช้งานกันได้ยาวๆ ไปได้อีกหลายปีเลยนะครับ ดูสภาพดอกยางยังลึกยังเหลือนะฮะ ซุ้มล้อเดิมๆนะฮะ โช้คไม่ได้มีการตัดต่อหรือว่าชนหนักเข้าถึงโครงสร้างหลักของตัวรถมาแน่นอน รับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมครับ ไม่ชนหนักจมน้ำหรือว่าพลิกคว่ำมาแน่นอนครับผมนี่ครับเส้นสายด้านข้างนะฮะคมสวยชัด ติดในส่วนของฟิล์มติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะครับ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะฮะปรับและพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะฮะกุญแจได้ Smart Entry นะครับสามารถปลดล็อกรถนะ ตรงมือจับประตูตรงนี้ได้เลยนะฮะถือว่าสะดวกมากๆครับ มาเดี๋ยวเปิดให้ได้ดูภายในกันบ้างนะครับผมนี่นะครับ ภายในนะครับผมนะฮะสำหรับตัว HR-V ตัวเนี้ยจะเห็นได้เลยว่าความในเนี่ยภายในเนี่ยเรียบหรูแล้วก็ ดูสปอร์ตตามสไตล์ของ Honda เลยนะครับ ตัวเบาะผ้าเนี่ยจะเป็นสีดำนะ สภาพถือว่าดีมากๆนะครับผมไม่ขาดไม่ขุยนะครับผมทั้งเบาะผู้ขับขี่แล้วก็เบาะผู้โดยสารนะครับนี่นะฮะสภาพสวยงามทั้งคู่เลยนะครับผมนำไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับสำหรับภายในก็กว้างขวางนั่งสบายครับทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารตอนหลังนะครับตัวกุญแจเนี่ยจะมาพร้อมกับ Smart Entry นะมีปุ่ม Push Start Engine มาให้นะครับตัวนี้ก็มีในส่วนของตัวกันชนด้านหลังนะครับแล้วก็ระบบ Econ Mode ประหยัดน้ำมันระบบการลื่นไถลมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function นะครับผมนี่นะสภาพสวยงาม ไม่มีร่องไม่มีร่อนเลย สามารถปรับระบบเครื่องเสียงที่ซ้ายมือพวงมาลัยได้เลยนะครับแล้วก็รับสายวางสายได้ เครื่องเสียงเดิมๆโรงงานนะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะครับคอนโซลด้านหน้าสภาพสวยไม่มีโทรมไม่มีช้ำตัวแอร์ได้เป็นแบบออโต้นะครับแบบดิจิตอลนะครับเย็นฉ่ำทุกคันแน่นอนครับแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะฮะผมเดินเรียบนะครับเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ระบบ Brake Hold เนี่ยมีให้ได้ใช้งานนะครับก็ใช้งานง่ายแล้วก็ปลอดภัยมากๆเลยนะครับนี่ครับหัวเกียร์สภาพสวย ไม่มีร่องไม่มีร่อนเลยนะครับผมเพดานตัวรถก็สะอาดสะอ้าน clean เลยนะครับผมดูในส่วนของแป้นเบรกแป้นคันเร่งครับไม่มีรอยสนิมนะครับหรือว่ารอยจมน้ำน้ำท่วมมา หรือว่าการซ่อมหนักมาครับผมนะครับตามซอกประตูนะฮะโครงสร้างตัวรถประตูเดิมนะครับไม่ได้มีรอยแกะรอยพ่นสีหรือว่าทำสีมา mark สีตามจุดหัวน็อตจากทางโรงงานอยู่ครบเลยนะครับผม scuff plate ของเขาสติกเกอร์นะฮะยังไม่ได้แกะออกยังไม่ได้ลอกออกเลยคันนี้ถือว่าเจ้าของเดิมนะฮะดูแลรักษาได้ค่อนข้างดี แผงประตูด้านหน้าฝั่งขวานะฮะสภาพสวยไม่โทรมไม่ช้ำที่วางแขนตรงนี้เป็นวัสดุหนังที่บุนุ่มอย่างดี สภาพสวยงามไม่มีร่องไม่มีร่อนเลยนะครับกระจกเป็นระบบไฟฟ้านะฮะออโต้ให้ฝั่งคนขับนะฮะวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกตินะซอกประตูด้านหลังฝั่งขวาครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเช่นเดียวกันนะครับสติกเกอร์เดิมโรงงานครับไม่มีรอยพ่นสีทำสีมานะครับผมนี่ครับสภาพสวยๆน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยแกะเลยนะครับผมนะฮะรับประกันคันนี้นะสวยน่าใช้ราคาดี 359,000 ผ่อนประมาณ 6,800 บาทนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็เป็นสไตล์สปอร์ตนะสามารถเปิดประตูด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะฮะก็สไตล์ของ Honda HR-V เลยนะเป็นแบบสไตล์คูเป้นะครับนี่ครับได้เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามทรงสปอร์ตแบบนี้มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันต่อในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะผมว่ามันค่อนข้างจะกว้างขวางแล้วก็นั่งสบายมากๆเลยนะครับตัวเบาะด้านหลังก็สภาพสวยงามเป็นเบาะผ้าไม่มีรอยขุยไม่มีรอยขาดนะฮะยังสามารถดึงตรงนี้ลงมาได้นะครับนี่นะฮะเป็นที่วางแขนได้ด้วยนะครับผมนี่ห้องโดยสารกว้างขวางนะครับเพดานตัวรถไม่มีรอยเจิมออกมานะครับสภาพสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็แผงประตูด้านหลังฝั่งขวา สภาพสวยไม่โทรมไม่ช้ำที่วางแขนวัสดุไม่มีหนังลอกนะครับผมเป็นหนังบุนุ่มอย่างดีนะฮะซอกนะฮะน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะครับนี่ครับสภาพสวยๆแล้วก็ดูตรงนี้ครับ scuff plate พลาสติกนะสติกเกอร์ยังไม่ได้ลอกออกเลยนะฮะอย่างที่บอกไปคันนี้ถือว่าเจ้าของเดิมดูแลดีนะฮะสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันที่อยากจะแนะนำนะสำหรับตัว Honda HR-V นะราคาดีๆ ราคาประหยัดแบบนี้นะฮะอยากแนะนำเลยหลุดจองมาแล้วรีบจองเข้ามาให้ทันนะครับเพราะว่าไปไวแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับผม สำหรับด้านท้ายเนี่ยตัวรถเนี่ยจะดูโค้งมนดูสปอร์ตมากๆครับฝาท้ายนะครับผมเดิมๆโรงงานเลยนะครับสามารถเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยได้ค่อนข้างจะกว้างขวางเลยนะครับผมแต่เดี๋ยวดูโครงสร้างตัวด้านหลังกันก่อนนะครับด้านหลังเขาจะมีเซ็นเซอร์นะฮะทั้งหมด 4 จุดนะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะเป็นโลโก้เดิมๆจากโรงงาน ไม่ได้มีรอยแกะหรือว่ารอยพ่นทำสีมานะครับไฟเบรกด้านหลังสภาพสวยใสสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะตัวน้ำมันก็รองรับได้ถึง E85 เลยนะครับผมนี่ครับโคมไฟด้านหลังสภาพสวยมีไฟเบรกด้วย3กระจกด้านหลังของเขาจะมาพร้อมตัวไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนมีให้ครบเรียบร้อยเลยนะครับผมมาเปิดดูที่เก็บสัมภาระกันบ้างนะครับผมสำหรับตัวนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยก็คือค่อนข้างจะกว้างขวางแล้วก็เบาะเนี่ยสามารถยังพับเพิ่มได้เป็นแบบ 60-40 ทำให้การเก็บพื้นที่สัมภาระเนี่ยค่อนข้างกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลองพับเบาะให้ได้ดูกันนะครับพับง่ายๆนะครับแค่ดันสลักตรงนี้นะครับนี่นะครับถือว่านะมันพับแบบราบแบบนี้ได้เลยนะครับเวลาพี่ๆเก็บของเนี่ยโหแบบถือว่าเก็บได้เหลือเฟือนะครับลดราคาประมาณนี้เครื่องยนต์ขนาดนี้นะครับราคาขนาดนี้ถือว่าคุ้มแน่นอนครับใครได้ไปคุ้มแน่นอน 359,000 บาทเท่านั้นครับแล้วก็มาดูกันต่อนะฮะในส่วนของโครงสร้างตัวรถ น็อตนะฮะฝาท้ายไม่มีรอยไขนะครับอันนี้คือเป็นรอยสกปรกเท่านั้นนะฮะไม่มีรอยขูดขีดจากประแจฝาท้ายเดิมโรงงานครับไม่ได้มีรอยแกะนะครับรอยสปอร์ตเมนอาร์ตตรงนี้เดิมๆโรงงานอยู่ครบนะครับไม่ได้มีรอยชนหนักหรือว่ารอยแกะฝาท้ายนำมาซ่อมนะครับเส้นสายด้านข้างสีผิวฝั่งนี้สม่ำเสมอเช่นเดียวกันไม่มีสีโดดไม่มีสีเพี้ยนครับผมนะซุ้มล้อสไตล์ SUV แบบนี้นะฮะดูผิวพรรณตัวรถสวยงามมากๆมาเช็คโครงสร้างตัวนี้กันบ้างนะครับผมแผงประตูด้านหลังฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะครับผมสภาพสวยไม่โทรมไม่ช้ำที่วางแขนวัสดุหนังบุนุ่มอย่างดีสภาพสวยงามสครับเพจโอ้โหแต่ละจุดยังไม่ได้แกะออกนะฮะเจ้าของเดิมต้องบอกได้เลยว่าดูแลดีมากๆนะคันนี้ใครได้ไปอย่างที่บอกคุ้มค่าแน่นอนครับตรงนี้นะฮะรอยสปอร์ตเป็นอาร์ตเดิมแต่ว่าจริงๆเนี่ยผมดูก็รู้แล้วเพราะว่ามันดูสีก็ออกนะครับว่าคันนี้ไม่มีชนมาจากด้านข้างแน่นอนนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวคันนี้ผมจะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจรถให้อีกทั้งหมด 274 จุดด้วยกันนะฮะมั่นใจได้ครับผมมีไฟล์เอกสารการตรวจรถให้ด้วยนะครับผมกุญแจ Smart Entry นะฮะสามารถปลดล็อกรถได้ทั้ง2ฝั่งเลยนะฮะทั้งฝั่งผู้ขับขี่แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะครับแผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายครับสภาพสวยไม่โทรมไม่ช้ำที่วางแขนวัสดุหนังบุนุ่มอย่างดีสภาพสวยงามตะเข็บเดินได้ครบถ้วนนะฮะซอกด้านแก้มครับน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะสีเดิมไม่มีรอยพ่นสีหรือว่ารอยสาดสีมาครับส่วนสครับเพจโอ้โหแต่ละจุดยังไม่ได้แกะออกลอกออกเลยนะครับแล้วก็แผ่นเพจตัวรถเดิมๆโรงงานนะฮะคือจุดสำคัญเลยทุกคันต้องมีแผ่นเพจนะมันจะมีตัวแชสซีนะครับตัวเลขเครื่องอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนะฮะคันนี้ก็มีครบถ้าคันไหนไม่มีห้ามซื้อเด็ดขาดครับนะครับซอกน็อตนะฮะไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีรอยพ่นสีสาดสีทับมาแต่อย่างใดเลยนะครับบอกได้เลยว่าสภาพสวยเดิมแล้วก็คันนี้นะครับภาษีนะฮะหมด 69 เมษายนนะครับผมนะครับต่อภาษีเรียบร้อยแล้วส่วนพรบเดี๋ยวต่อให้ก่อนส่งมอบรถอีกทีหนึ่งนะครับมาเดี๋ยวเข้ามาดูกันต่อนะในส่วนของรายละเอียดของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าครับ มาเปิดดูห้องเครื่องกันเลยนะครับผมสำหรับเครื่องยนต์เป็นเบนซินขนาด 1.8 ลิตร i-VTEC นะครับผมประหยัดน้ำมันแล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะครับรถไม่เคยผ่านการติดก๊าซมา ไม่มีรอยรั่วซึมนะครับหรือว่าน้ำมันซึมออกมานะครับผมเครื่องเดินเรียบไม่สะดุดนะครับจุดนี้แหละครับที่ลูกค้าเพชรยนต์มั่นใจได้ครับเพราะเราตรวจสอบก่อนขายทุกคันนะครับผมนะครับห้องเครื่องสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นะครับดูรายละเอียดนะครับมาร์คสีแต้มสีโรงงานอยู่ครบๆนะครับผมโช้คไม่มีตัดต่อไม่มีโหลดเตี้ยหรือว่าการชนหนักเข้าถึงโครงสร้างหลักของตัวรถนะครับผมนะครับแล้วก็คานต่างๆนะจุดยึดน็อตไม่มีรอยขยับรอยไขรอยแกะสปอร์ตเมนอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมโครงสร้างหลักนะครับของตัวรถทั้งซ้ายและขวานะฮะสภาพสวยกริบเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับผมไม่ได้มีการตัดต่อโหลดเตี้ยใดๆเพิ่มมานะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยไขไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับสติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบนะไม่มีรอยแกะหรือว่ารอยทำสีพ่นสีทับผ่านการความร้อนนะฮะเดิมโรงงานครับสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานรวมถึงจุด label สติกเกอร์ตัวรถนะฮะยังคงหน้าสนิทเรียบเนียนไม่ได้มีรอยแกะเกาหรือว่ารอยพ่นสีทำสีทับไปแต่อย่างใดเลยนะครับฝากระโปรงเดิมยังคมยังสวยชัดเหมือนเดิมนะครับผมนะฮะจุดเด่นคันนี้เลยนะที่ผมจะบอกนะก็คือเป็นรถ HR-V ที่หลุดจองสภาพคือพร้อมใช้งานแล้วก็ราคาดีมากเลยนะครับผมได้ยางใหม่ปี 2024 ใช้งานยาวๆภายในสวยฟังก์ชันครบครับคันนี้ฟรีดาวน์นะผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ 6,800 บาทนะฮะรับประกันให้ครับไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมมาแน่นอนครับรถคันนี้เหมาะมากครับสำหรับคนที่ต้องการหารถครอสโอเวอร์นะครับในงบไม่ถึง 400,000 แต่อยากได้รถที่ขับดีๆภายในกว้างขวางนะฟังก์ชันครบดูแลรักษาง่ายแล้วก็ซื้อเป็นคันแรกของครอบครัวก็ตอบโจทย์หรือว่าจะเอารถไปเดินทางไกลต่างจังหวัดก็เหมาะนะได้เครื่องยนต์ขนาด 1.8 ลิตรนะพละกำลังเนี่ยเหลือเฟือแน่นอนนะสนใจรถคันนี้นะติดต่อมาได้เลยนะครับเบอร์โทร 0831318826 add ไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับหรือว่ามาดูรถได้ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะครับผมอยู่ติดถนนสุวินทวงศ์46นะครับผมฟรีดาวน์จัดไฟแนนซ์ง่ายจัดไฟแนนซ์ง่ายนะอนุมัติไวพร้อมขับรถกลับบ้านได้เลยนะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะฮะผ่อนบัตรเครดิตสักเกิน 1 ปีนะผมสามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวอนุมัติรับรถได้ภายในวันได้เลยนะวันนี้ขอตัวลาก่อนแล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ไปด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ